บรรยากาศสดๆครับของการวิจารณ์ โต๊ะตรวจลายหินอ่อน
โต๊ะตรวจ
หมอบอกได้เลยถามได้เลย
เราว่าพื้นดูรื่นดีนะคะแต่ว่ากำลังว่ามันจะเป็นรอยง่ายไหมมันต้องเคลือบไหม
หมอดูออกไหมว่ามันไม่ใช่หินอ่อน
จริงๆก็ไม่ออกนะ จริงๆก็ไม่ออกก็ไม่ได้รู้
ตัวนี้ไม่ใช่หินอ่อน
เออ
อันนี้คือรอยประกอบใช่ไหมตัวนี้เป็นโต๊ะสแตนเลสที่ประกบด้วยลายหินอ่อน
เออ ข้างบนใช่ไหมคะเปลี่ยนจากถาดตะแกรงเฉยๆใช่ไหม
ใช่ใช่ตัวท็อป ไม่ได้เปลี่ยนด้วยครับสแตนเลสยังอยู่
อ๋ออันนี้คือยังมีรอย
สแตนเลสยังอยู่
แสดงว่าคือหมายความว่าถ้าสมมติหินอ่อนมันไม่สวยแล้วหมายถึงเป็นรอยหรืออะไรเราก็แกะ
ใช่ก็สามารถแกะได้ แกะออกเปลี่ยนใหม่
แกะก็คือเราต้องเรียกให้แกะให้หรือว่าเราสามารถแกะเองได้
แล้วแต่ครับ หมอแกะเองก็ได้ครับเพราะมันเป็นกาวแปะใช่
หรอ ก็คือแซะเอาเหรอคะ
ใช่
อืมแต่กำลังว่าอันนี้มันจะมีเคลือบเนาะเพราะว่า
มีตัวฟิล์มให้
หินอ่อน มันจะเป็นรอยเวลาที่เราต้องใช้กับอุปกรณ์
มีตัวฟิล์มให้ แต่ของพวกนี้หมอ
หรือเล็บสุนัข
แผ่นหนึ่งมันไม่เท่าไหร่ หมอใช้ไปเถอะ
อ๋อก็คือเราก็เปลี่ยน
ใช่ใช่คิดอย่างนี้เราจะได้ทน
เดี๋ยว
แต่สำคัญคือตรงนี้ครับหมอ ใช่ไหม
อาจจะแน่น แน่นแน่นเขาเรียกว่าถ้าหมาขยับ
<laughs> นี่คือจุดขายเลย
ค่ะ เออ
<laughs> จะบอกว่า
อันนี้ถ้าหมาขยับก็น่าจะไม่แตก
ใช่
เออเพราะว่าถ้าตกขนาดนี้
นี่คือจุดขายเลย
เออมันดูแน่น
เพราะถ้าเป็นหินอ่อนจริงคงไม่รอด
อ่ะน่าจะแตก ได้ค่ะเออแต่ว่าอันนี้มันก็ดูแข็งแรงดีนะ
สำคัญคือน้ำหนักเบาหมอลองยก
รอยไม่มี อ่ะเออเบาเท่าโต๊ะสแตนเลสปกติเลยอ่ะ
ใช่
อืม ก็ดีนะ
แล้วก็ทนต่อน้ำยาครับ ใส่ได้เลยฉีดได้เลยฉีดได้เต็มเหนียวกดได้เต็มเหนียว
อ๋อแล้วใช้น้ำยา อย่างปกติเราใช้ไฮเตอร์ก็คือไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาเพราะว่าตัวนี้เอาง่ายๆมันคือพลาสติก
สีก็จะไม่เปลี่ยน
ใช่ไหม
เหมือนที่เราบนโต๊ะกินข้าวไหม
มันเป็นพลาสติกถ้าเป็นงานเฟอร์นิเจอร์ทั่วไป
ใช่ไหม
top หลังจะเป็นไม้ซึ่งมันไม่ทนอยู่แล้วเราก็รู้ว่าวงการไม้เนี่ยไม่ทนต่อน้ำยาแต่ตัวนี้
อ่า ใช่มัน
top หลังเป็นพลาสติก ยังไงก็ทน
อ๋อ
แต่แค่อายุการใช้งานของกาวที่มันจะลอก
ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
เอาง่ายๆ3 ปี หมอคิดว่าหมอใช้ไปเถอะใช่ไหม
อ๋อ ใช่ถ้า 3 ปีมันก็คุ้มแล้ว
3 ปีให้มันเป็นรอยใช้ให้มันเป็นรอยแล้วเราค่อยลอก
แต่คำถาม มันจะมีเขาเรียกอะไรนะพวกเชื้อโรคอะค่ะหรือแบบพวกสิ่งสกปรกอะตามรอยกาวนี้ไหม
อันนี้มีส่วนใช่
เออ
ตามรอยต่อตามรอยต่อต่างๆแต่ตัวนี้เป็นตัวแรกตัวพัฒนาเดี๋ยวก็จะพัฒนาไปอีก
ใช่เพราะว่าอันนี้มันดูมีร่องอะค่ะ เออมันก็จะ เดี๋ยวอาจจะมีเคลือบใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราต้องเคลือบข้างบนอยู่แล้วเราอาจจะเคลือบคลุมมันก็จะทำให้ทำความสะอาดง่ายขึ้นหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหมคะ ได้ ราคา
ราคาถูกกว่าหินอ่อน หมอคิดว่าสมมตินั่นนี่คือหินอ่อนหมอคิดว่าเท่าไหร่
ถ้าปกติใช่ไหมถ้าถามอาจจะคิดว่าประมาณสัก9,000 10,000ปะ
ถ้าเป็นโต๊ะหินอ่อน
ไปอีก ถ้าหินอ่อนเลยน่าจะหลักหมื่น สองสามหมื่นได้มั้งเออ
ตัวนี้ผมคิดว่าจะอยู่ในท้องตลาดน่าอยู่ประมาณ 7,900
อ๋อทางงั้นถูกเลยค่ะมันราคาเท่ากับสแตนเลสทั่วไปเลยอะ
ใช่
เออแต่ว่ามันได้ความด้านมันดูสวยกว่า
แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆก็จะเหมือนโต๊ะสวนทั่วไปเลยมีตะขอเกี่ยวข้างล่างใช่ไหม
โต๊ะสแตนเลส แต่อันนี้ดูแข็งแรงนะคะมันไม่เคลื่อน
และสำคัญคือสแตนเลสครับมันจะมีเสียงสะท้อน
อืม
แต่ตัวนี้ไม่มี
อ่ะแล้วมันบุ๋มลงด้วย
เนี่ยรุ่นเก่าที่หมอใช้จะเป็นอย่างนี้จะมีเสียงสะท้อน
ใช่แล้วมันบุ๋มลงแล้ว
ใช่
เสียงมันดัง
ใช่ เนี่ยตัวนี้ไม่มี
แต่ว่าดูแข็งแรงแล้วรับน้ำหนักได้ดี
สำหรับหมาที่ใช้สเตป